สวัสดีครับ ทุกท่านครับ ทุกท่านเคยซื้อสินค้าออนไลน์กันไหม ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ การซื้อสินค้าออนไลน์ เขาก็จะไม่ได้ประกอบมาให้เรา 100% นะครับ เขาก็จะส่งมาให้เราเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เขาจะประกอบมาให้เราประมาณสัก 50-60% แล้วให้เรามาประกอบเอง วันนี้ผมก็เลยนะ ซื้อสินค้าเครื่องออกกำลังกายมาชิ้นหนึ่ง จะมาประกอบมาสาธิตให้ดูเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆ เผื่อทุกท่านซื้อแล้วประกอบไม่ได้ ลองดูกันเลยนะครับ จะประกอบยังไง ง่ายๆนะครับ นี่คือเครื่องออกกำลังกาย เราเสียบเข้าไป ตรงนี้นะครับจะมีรูปรับระดับทั้งหมด 4 รู เราต้องการระดับความชันแค่ไหน ความสูง ชันมากก็ จะแข็ง หรือเราขาสั้นขายาวเราต้องปรับจากตัวนี้ แต่เราต้องลองก่อน เราต้องลองประกอบก่อนนะ ชิ้นที่ 1 นี่ชิ้นที่ 2 ตัวนี้ก็จะมีน็อตมา ทั้งหมด 4 ตัว น็อต 4 ตัว น็อต 4 ตัวนี้เอามาใส่เจ้านี่ครับ สปริง ไม่ยากนะครับ ง่ายๆ ใส่สปริง ข้างละ2ตัว 2 เส้น เจ้านี่ คือ หมอนรองศีรษะนะครับ ใส่เข้าไป ปรับความสูงความต่ำได้ตัวนี้นะถ้าเราสูงเราก็ปรับเยอะถ้าเราเตี้ยเราก็ปรับลงมาได้ ล็อกนะครับ หันตัวนี้ล็อก มันก็จะได้เป็นลักษณะนี้ เสร็จแล้ว เจ้านี่มีไว้ทำอะไร เจ้านี่มีไว้สำหรับดึงนะครับ ดึง ใส่ตรงนี้ เดี๋ยวพอประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู มันทำงานยังไงกันบ้าง ส่วนเจ้าตัวนี้ แล้วก็เจ้านี่บันไดถีบ ตัวปั่นนะ ตัวปั่นก็ใส่ตรงนี้ เจ้านี่ แกน กดตรงนี้มีรูล็อกนะครับ รูล็อก พอเราใส่แล้วก็ใส่แกนใส่รูล็อก ส่วนเจ้าตัวนี้ นะ ไว้สำหรับ ล็อกนี่ ในกรณีที่เรา จะพิงแบบนี้ นะเราปั่น ครับ นี่นะ ด้านนี้ที่ล็อกเท้า แบบนี้ ปั่น อันนี้เราพิงแบบนี้เราล็อกปั่นแบบนี้ เราก็ล็อกตัวนี้นะครับ ส่วนเจ้าสายที่ผมใส่นี่ มันมีไว้ทำอะไร มาดูกัน มันก็มีไว้แบบนี้เลย อืด ก็เป็นอันสำเร็จนะครับ กับการประกอบเครื่องออกกำลังกาย ง่ายๆนะครับ ฝากไว้นะครับ ขอบคุณครับ